สี่แถวสี่แถวเรียงแถวกันสบายทางกลับบ้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับผมพ่อบรรเจิด ฟาร์มครับผม
คุณมานี่มาหาเห็นงานเถอะเป็น
เออ
ครับ
ถ่ายกับบ้านที่เดียวเอ้ย
มื้อนี้นะครับมาเบิ่งปูปูนานะครับ
รถล้ำ
ปูนาของอ้ายปูนามาสุกนะครับ อยู่หนองสองห้อง
แม่นครับผม
ก็ ผู้ใดที่กำลังสนใจอยากเลี้ยงปูนะครับ ก็พอดีอะผมมีโอกาสจังหวะดีนะครับพี่ชายพาพี่ชายมา ซื้อสายพันธุ์นะครับ ซื้อสายพันธุ์ปูนานะครับก็เลย มีเรื่องสิมาถามอ้ายเลานะครับ ว่า
สอบถามวิธีเรียน
เลี้ยงจั่งใดให้ประสบความสำเร็จคืออ้ายเลานะครับ
เอาพากันคุยกันเลยนะ
อันนี้ก็
ให้แกสัมภาษณ์แม่เนี่ยพี่เป็นพอแกได้
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็กำลังเก็บ
พอคุณแกครับว่า
ตอนนี้ตอนที่เขา
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา
จับไปตรงนี้ครับ
นี่เป็นตัวเมียนะครับ
บ่แม่มันเป็น
นี่แม่ม่านบ่ครับ
แมนแมนต้องเดิน เขาพัน
ม่าน นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์นะครับ
อันนี้ใช่
คิดว่าว่ากล่อง
มันมันมัน
ส่ำนี้
เปียกโพด
จนว่านะครับ
เดี๋ยวยังอยู่เลย
มันบ่เป็นหยังหรอกกล้องมันหลายอยู่
ใช่ใช่ตรงไหน
กล้องหลายอยู่
เดี๋ยวแต่
อืม
เลานะครับ ก็ ก็เลยอยากถามว่า
ลังเอง
เลี้ยงจั่งใด ให้ มีรายได้นะครับ เลี้ยงได้มีรายได้สำหรับ ไอ้คลิปนี้ก็ถ่ายอยากถ่ายให้น้า น้า น้าชายเบิ่งนะครับน้าชายเลาอยู่ต่างประเทศเลามีความสนใจอยากเลี้ยงปู พอดีมีโอกาสได้มาซื้อสายพันธุ์ปูของเลาเป็นปูกล้ามขาวเนาะครับ ปูกล้ามขาว
แม่นครับถูกต้องครับ
อืม พอดีว่าอยากให้หลานชายเลี้ยงปูก็พอดีมีโอกาสได้มา มาเบิ่งฟาร์มปูของอ้ายเลานะครับ ปูนามาสุขหนองสองห้องนะครับ ก็
เลี้ยงง่ายๆครับเลี้ยงปู
มี อืม
เลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงแบบว่า เลี้ยงถิ่นเลี้ยงบ่ต้องไปใส่ใจเขามากมายครับผม
อืม
ถ้าเป็นบ่อดินจังซี่ให้กินง่ายครับ อันนี้คือการเลี้ยงปูครับถ้าไปเลี้ยงในกระชังบกหรือพวก บ่อปูนี่สิบ่ค่อยแนะนำปานใด เพราะว่า
อ๋อ
มันยุ่งยาก ยุ่งยากอย่างหนึ่งมันหลายขั้นตอน
หลายขั้นตอนเราจัดการเนาะ
แม่นครับ หลายกันจัดการยากแน่แต่เรามาเลี้ยงจั่งซี้มันสิจัดการง่ายจัดการง่ายหยังคือว่าเราเอาลงเลยปล่อยใหญ่จับขึ้นมาขายพักไว้ขาย
อื
นั่นเองแต่ตรงนี้มันต้องคอยล้างบ่อล้างหยังคอยใส่ใจมันแหน่
ม
ถ้าเป็นบ่อ
คันคันเราเฮ็ดกระชังเลี้ยงแบบว่าอยู่เทิงบกจั่งซี้เราก็สิขี้คร้านจัดการน้ำเนาะ
แม่นจัดการน้ำแล้วล้างบ่อล้างนั่นล้างนี่ล้างมันหลายขั้นตอน
อ๋อ หลายขั้นตอน
แบบนี้การล้างบ่อไป ปูตายปูหยังก็เกิดท่อขึ้นมาจั่งซี้นะ
อ๋อ มันสูญเสีย
อืม
เบิ่งแล้วก็เฮ็ดให้ใจแบบ โอ้
แม่น
คือตาย คือตายจั่งซี้ติครับ
สิบ่มีกำลังใจเลี้ยง
อ๋อ
แต่เราเลี้ยงบ่อดินเดียวเอาบ่อลงปึ๊บปล่อยบัดนี้พอเขาออกลูกหลานจับขึ้นมาขาย
อืม
ตัวน้อยตัวหยังลงไปบ่อดินเลยออกลูกแล้วเราก็ไปให้เขาคลอดในบ่อดินก็ได้
อืม บ่ได้หัวซาติ
ให้มันให้มันขยายแพร่พันธุ์อยู่ในบ่อดินเราพู้นเราก็จับขึ้นมา
อ๋อ
ยามใหญ่ก็ต้องจับขึ้นมาขายแค่นั้นเอง เฮ็ดง่ายง่ายอย่าเป็นยากเฮ็ดให้มันยากมันก็ยาก
เฮ็ดให้มันยากก็ยากกันเนาะครับ
อืม
ต้องเฮ็ดให้ง่าย
อืมทำให้มันง่ายเอาไปอยู่บ้านเรามาเฮ็ดหยังอยู่บ้านให้มันง่ายง่าย
อื ม คันเลี้ยงแบบเฮ็ดเป็นกะชังเฮ็ดเป็นหยังก็สิยุ่งยากยามถ่ายน้ำถ่ายหยัง
ยุ่งยากยามเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหยังปูตายปูกัดกันนี่กันก็สิเกิดความท้อแท้ก็สิว่าปัญหามันบ่จบสิ้นมีแต่ปัญหาซี้นะเดี๋ยวก็เป็นนั่นอีกเป็นนี่อีกปัญหามันหลายหลายอย่าง
อ๋อ อืม บ่ลุบ่หยังเดี๋ยวก็ว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ลุบ่หยังอีกแม่นบ่ครับ
แม่น แม่นอันนี้คือเลี้ยงกินเลี้ยงปล่อยแล้วก็บ่ต้องไปล้างบ่อดู๋ถ้าเป็นกระชังจั่งซี้ก็บ่ต้องไปล้างบ่อดู๋
อืม ถ้าเราเฮ็ดเป็นกะชังจั่งซี้ก็สิ ต้องมีต้อง
อาทิตย์
ต้องมีความรู้กับอยู่นี่เดะครับ มันแตกต่างกันจั่งใดอ้าย
แม่นครับผม
สสมมุติว่าเราเลี้ยงกะชังกับเลี้ยงลงบ่อจั่งซี้
แตกต่างอยู่ อยู่นี่มันบ่ค่อยอยู่นี่เราบ่ต้องไปหยังมากมายว่าแต่มีน้ำมีอาหารมีพืชผักให้เขาก็พอ
อืม
พืชผักอย่าให้ขาดมดมดก็หาลงน้ำก็อย่าให้ขาดครับเขาก็พร้อมที่ผสมพันธุ์ให้เราตลอดทั้งปีอยู่แล้วมีน้ำมีอาหารพร้อมอุณหภูมิดีอากาศดีเขาก็พร้อม
อ๋อ อืม จั่งปูที่ว่าอ้าย อ้ายเลี้ยงอ้ายสัมผัสมานี่ ปีหนึ่งสิได้ ได้ลูกนี่ แบบ
อย่างน้อยน้อยเลยก็ปีละสองเทื่อสองถึงสามครั้งต่อปี
ถ้า ถ้าเป็นปูธรรมชาติของเราเดะครับปูแบบ
ปีละครั้ง
อ๋
แล้วไร่แล้วนาปูเข้ารูจำศีลเบิดบ่มีน้ำบ่มีอาหารกินแล้วออกมาอีกทีหนึ่งก็หน้าฝนมากัดต้นข้าวเราหั้นแหล้วบัดนี้
อ อ๋อ ธรรมชาติของมัน
อืมธรรมชาติของเขา
อ๋อ
จำศีลมาโดนได้หิวพ้อต้นข้าวอ่อนก็กัดต้นข้าวไปซั้นก็คนก็เลยว่าปูกินข้าวนั่นล่ะสำคัญเขาก็เลยพากันฆ่าปูแต่ก่อนนั่นน่ะพอฆ่าไปฆ่ามาเจอรถเกี่ยวเจอรถไถนารถปั่นรถหยังนี่รถสารเคมีแหน่ตายเบิดบัดนี้แพร่บ่ทันขยายบ่ทันแต่กี้มันก็มีแต่อีแต๊กเดินตาม
อ๋อ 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 อืม
แม่นบ่ครับเดี๋ยวนี้มันมีรถไถ
ครับ
ปั่นมื้อหนึ่งจักไร่บัดนี้ห้าสิบไร่หกสิบไร่ปั่นไปฮอดรูอีปูตายเบิดครับผมบ่ยัง
อ๋อ มันก็เลยเฮ็ดให้ปูแถวแบบปูธรรมชาติบ้านเราบ่ยัง
แม่น แม่นก็เลยบ่ยัง
อ๋อ
ก็เลยเหลือน้อย เราก็เลยต้องหันมาเลี้ยงปูครับผมครับผม
อืม
หันมาเลี้ยงปูเพื่ออนุรักษ์แล้วก็เชิงธุรกิจนำ
อ๋อ
อันนี้นะครับ อยู่นี่บ่แม่นน้อยเดะพู้นอยู่อยู่พู้นอีกสระหนึ่งพู้นน่ะ
อ้าวมีติบ่ครับ
ครับผมพู้นน่ะสระหนึ่งพู้นน่ะ
โอ้
อยู่นี่สระหนึ่ง
โอ้ตะติตะหน้าอ้ายไปพุ่นเบิดเลยติ
แม่นครับข้างเทิงโนนเพิ่นก็ปลูกหญ้าไว้มันก็ปลูกหญ้าแล้วเพิ่นเป็นฟาร์มไก่เวลาปูลอกคราบลอกคราบมันก็ตากแดดไว้
ฟาร์มไก่นี่ฟาร์มไก่ตีบ่
ฟาร์มไก่ไข่
ไก่ไข่ธรรมดาเรา
แม่นบัดนี้พอปูลอกคราบเราก็เอาพวกคราบปูน่ะครับมันแห้งแล้วบดบดผสมกับหัวอาหารให้ไก่กินมันออกมาไข่ก็สีแดง
อืม
อ๋อเพราะว่ามันคัดตัวซ้ำสูง
ไคโตซานสูง แม่นโปรตีนสูง
นี่นี่นี่คือข้อดีของปู
เออแม่นบ่ได้ถิ้มจักหม้องอีปูแม้กระทั่งลอกคราบปูบดใส่ต้นไม้ต้นหยังก็เป็นปุ๋ยเป็นหยังได้เบิดแม่น
ปุ๋ยอย่างดี เออปรับปรุงมันใส่ได้เบิด
ข้อดีของเขา อืม
ไก่
เพราะอยู่นี่ไก่ไข่ก็บ่พอขายอยู่นี่สด
ไก่ไข่อะ
แม่นไข่มันนี่บ่พอขายเลยลูกค้าลางเที่ยแต่ตีห้ามาเอาอยู่บ้านอยู่บ้านนอกเราเนาะผมก็เลี้ยงวัวอยู่
จั่งอ้ายเฮ็ดจั่งอ้ายเฮ็ด อ้ายสามารถ อ้ายเฮ็ดรายได้จากปูนี่ พอสิคิดคำนวณคร่าวคร่าวได้บ่ครับว่าเป็นรายเดือนหรือว่าเป็นรายปี เพราะว่าคนเราต ซุมื้อนี้หาเงินแบบสิแม่นรายวัน รายเดือน ราย
แม่น
รายปีจั่งซี้นะครับ
อยู่นี่มันถ้าเรามีปูแต่ว่าพี่พี่ใช้เวลาเป็นมันปีกว่าพู้นเดะพี่ค่อยได้ขายปูบ่แม่นพี่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วได้ขายเลยเดะ
อ๋อ อ๋
ใส่ใส่
มันได้ใช้เวลาเป็นปีพู้นเดะ เพราะว่าพี่ซื้อ เอาพ่อแม่พันธุ์มาลงทีแรกห้าร้อยคู่ ใช้เวลาปีกว่าเพื่อขยายพ่อแม่พันธุ์พวกนี้ให้มันออกลูกออกหลานหลายหลาย ให้มันเป็นหลายหลายรุ่นแหม
อื
ค่อยได้ขายแหม
ม
บ่แม่นว่าปึ๊บเดือนสองเดือนพี่ได้ขายเลยเดะ ตอนนั้นพี่เลี้ยงทีแรกบ่มี บ่ได้มีความรู้เลยเดะ
อ๋อ
แล้วคนเลี้ยงปูก็บ่ได้หลายจั่งซี้เดะ แล้วบ่
ครับ
คนแนะนำเรามันน้อยนะ ตอนเราเลี้ยงทีแรกนะ
อ๋อ
เราเลยอาศัย YouTube เป็นแนวทางจั่งซี้นะ
ก็พอเบิ่งเป็นแนวทางให้ศึกษาได้
เออ เป็นพอเป็นแนวทางแม่น ศึกษาไป
แต่เราก็มาเรียนรู้ด้วย ด้วยตัวเราเองเนาะครับเนาะ
แม่นแต่ส่วนหลักคือ
เรียน
ด้วยตัวเจ้าของเองเดะ
ด้วยตัวเจ้าของเอง สัมผัสเจ้าของเองเนาะครับ
แม่น เมื่อเรามาอยู่หน้างานอยู่กับปูแล้วเราสิรู้เองดอก
อ๋อ รู้จักธรรมชาติว่าเออแบบนี้แบบนั้น
เออแม่น ถ้าเราได้ได้ ได้บ่ บ่ว่าแต่อิหยังก็ช่าง ถ้าเราได้สัมผัสบ่อยบ่อยอยู่กับเขาบ่อยบ่อย ทุกอย่างเราสิรู้เอง งัวอันแต่กี้พี่ก็บ่เลี้ยงงัว
อืม
พี่ก็ขายปูมาซื้องัว
อ๋อ สามารถเลี้ยงปูได้ติครับ
เออ แม่น มาซื้อฟาร์มไก่ ไก่ไข่อีก
อ๋อ ญ้อนปูเลยแม่นบ่ครับ
เริ่มเริ่ม เริ่ม เริ่มจากปูนี่
อ๋อ
เริ่มจากปูนี่ มาซื้องัวแต่กี้พี่ก็บ่รู้ โอ๊ย งัวย้านคือหยังนี่เนาะ บ่กล้าจับฮอดงัว บ่กล้าบายงัว เดี๋ยวนี้นอนมันขี่มันได้เลยงัว
อ๋อ ก็ญ้อนว่าปูสามารถเฮ็ด
แม่น
ให้เรามีเทิง เทิงงัวเทิงไก่ได้เลยแม่นบ่ครับ
แม่นแม่น
อ๋อ
แต่วันนี้ใช้เวลาแหน่ พี่ใช้เวลาประมาณปีกว่า ปีครึ่ง ใช้เวลาในการเลี้ยงปู
อืม
ก็มีล้มลุกคลุกคลานมากันจนท้อแท้จนสิเซาเลี้ยงพู้นทีแรก
มันฮอดจุดจุดนั้นเลย
อ้าว
คือฮอดจุดจุดนั้นแล้วก็พลิกผันกลับมาได้ เฮ็ดให้เราแบบ
อันนี้พี่ปล่อยถิ้มเลยเดะ ที่รู้ได้คือว่าปล่อยถิ้มเดะนี่ คือปล่อยถิ้มเดะ คือเราล้างบ่อ แต่กี้ก็ล้างบ่อสองมื้อสองมื้อล้างบ่อตายเบิดปู
อืม
บัดนี้คือปล่อยถิ้มเลย คือมันบ่ไหวแหมครับ เมื่อย ห้าเดือนหกเดือนแล้ว บ่ทันได้งอกเงยอิหยังขึ้นมาเลย บ่ทันเห็นหยังเลยขึ้นมาเลย
โอ้ ปานนั้นเลยติ
ปล่อยถิ้มเลย ไปหาสมัครงานใหม่ ย้านคนรู้ก็ย้านคนรู้ ย้านคนตรงหน้า ย้านคนหน้าเดะแต่ก่อนน่ะ ลงทุนหลายนะ เฮ็ดคือคนบ้าเนาะ
อ๋อ <chuckles>
อ้าว
แรก แรก ๆ เนาะ
เออ
<laughs> บ่บ้าดอก
<laughs>
เฮ็ดคือคนบ้าไปซั้น เฮ็ดคือเล่นเด็กน้อย
อืม
เฮ็ดคือจั่งคนอยู่นี่เขา โอ้ เฮ็ด เฮ็ดอิหยังน้อแหล้ว เขาบ่เคยไปเฮ็ดจักเที่ยเลี้ยงอีปูเนาะ
อืม
ประสาอีปูนา แต่กี้ผมเลี้ยงอีปู นำหมู่นี้แซวซ่าได้อีปู
อ้อ
ก็เขาสิว่าบ้า นำหมู่นี้ไร่นี่ ไร่นี่เขาป่นอีปูจนพรุนเบิดนี่
ซุมื้อนี้มันบ่มีดอก
ซุมื้อมันบ่มีแล้วซุมื้อนี้
ยาฆ่าปู
บัดนี้พอปีกว่ามาซั้นตั่ว แล่น ทีแรกแล่นหาขาย แล่นหาขายตามร้านส้มตำเขาก็บ่ซื้อ เพราะว่าปูมันตัวใหญ่ เพราะเป็นปูเลี้ยง เขาบ่เคยกิน
อ๋อ
ตอนนี้
เวลาสมมุติว่าไอ้ส่งทางไกล ไอ้แพ็กจั่งซี้แล้วน่ะ
แม่นครับ
จักมื้อฮอด
ถ้าภาคอีสานเราก็มื้อเดียว ส่งมื้อนี้ มื้ออื่นฮอด
ส่งนำเคอรี่นี่บ่ครับ
บ่ครับส่งไปรษณีย์
ไปรษณีย์อย่างเดียว
แต่ว่าถ้าเป็นภาคใต้ภาคเหนือสามมื้อฮอด
ปูบ่ตาย
ก็สิมีตายแหน่ตัวสองตัว
เราก็เคลมบ่
เราแถมให้อยู่แล้วครับผม
โอ้ แถมกันกันอยู่แล้ว
แม่นแถมกันตายไปอยู่แล้วครับ
อ๋อ
แถมเผื่อไปอยู่แล้วครับ แม่นซื้อน้อยหลายผมก็แถมเผื่อไปอยู่แล้ว
อืม
ลางคนภาคภาคอีสานเราส่วนมากสิบ่ค่อยตายดอก
เห็นบ่
บ่ตายเลยก็มีครับ
อ๋อ ก็ส่วนมากบ่ค่อยมีปัญหา
แม่นบาง บางเทื่อติดปัญหาไปรษณีย์ติดวันหยุดแหน่จั่งซี้เราบ่รู้
เหลือ
เทื่อละห้ามื้อพู้นเนาะ พอลูกค้า เออ ปูบ่ตายก็มี
เออๆๆเราเพราะว่าเรา
ครับผม ตายก็ตายหน่อยจั่งซี้ก็มีครับ แม่น ผม ผมถึงมั่นใจปูผมไง
ก่อนก่อนอ้ายสิเอาออกขายเป็นกิโลเนาะ สมมุติว่าขายกิโล
แม่น
อ้ายมีการถ่ายพยาธิถ่ายหยังมันบ่ครับ
พยาถึงอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ขับพยาธิออกอัตโนมัติเลยเดะ
เพราะว่ามัน น้ำมัน
มันบ่มีดินมันก็ขับถ่ายปอด ฟอกปอดฟอกไตมันออกมาเลย
เออ
ฟอกสิ่งสกปรกออกมา
นี่คือสูตรดีดีครับ บ่ต้องไปตำบักข่งบักเขือแม่นบ่
บ่ต้องบ่ต้องครับผม
โอ้ บ่ได้ยากปานนั้น
อืม
แม่น ว่าแต่บ่มีดิน พยาธิอยู่นำดินครับ คันบ่มีดินมันก็ตาย
โอ
พยาธิมันเจอน้ำประปา
้
เจอน้ำอันนี้เราแหน่ตาย
แม่นแม่นแม่น
ครับ
แต่ปูมันทนได้
เพราะว่าปูเขา เขาจะฟอกปอดฟอกหยังตลอดอยู่แล้ว
ก็เลยเป็น เราบ่ต้องไปเฮ็ดให้มันยาก
เราเลี้ยงปูเนี่ย เนื้อปูสิคือจั่งน้ำเราเลี้ยงเดะครับ ถ้าน้ำขุ่นขุ่นจั่งซี้มันก็สิสีคือน้ำขุ่นขุ่น ถ้าน้ำใสใสมันก็สีน้ำใสใสเลยเดะ
อา
เนื้อปูเนื้อหยัง
เออๆ ก่อนอ้ายสิส่งลูกค้า อ้ายก็มาพักไว้อาทิตย์หนึ่งซะก่อน
อาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ครับอย่างน้อยน้อย
จนว่าปูแข็งแรงปรับสภาพได้
แม่น แม่นครับ
จั่งค่อยสิเอาออกไปส่งลูกค้า
แม่นครับ
โอ้ ดีดีครับดี เอา จั่งใดมื้อนี้ก็ขอบคุณอ้ายหลายหลายเนาะครับเนาะ
โอเคครับผมครับ ครับ ครับ
อ่า ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมครับ
อ้ายมาหาแหน่